สวยงามมากๆเลยนะคะ หากท่านใดที่มาศรีสะเกษก็อย่าลืมแวะมากราบนะคะ เทวดาเดินดิน ท่านผู้ชมคะหลังจากที่ได้เสี่ยงเซียมซีนะคะ ไม้แรกก็ได้หนึ่งสองนะคะ ไม้ที่สองได้หนึ่งเจ็ดอ่าขอให้แตกบนล่างนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยรับปีหกห้ากันค่ะ สาธุสาธุ ก็ขอโชคนะคะจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ขอให้ร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ เจอเลขสองกับเลขอะไรเลยแค่นั้นค่ะ น้องพี่ตีอยู่ไหน ค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็มาหลวงปู่สวงนะคะ ในปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเดี๋ยวเราไปขอโชค เจ้าแม่ตะเคียนกันนะคะ มาดู ก็ หลายๆท่านก็มาขอโชคขอลาภกันนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ มาทำบุญเผื่อท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็ อ้าวหากท่านใดเห็นเลขอะไรก็อย่าลืมเม้นบอกเห็นแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เห็นไวมากๆนะคะ สองสามตัวใหญ่มากค่ะ ตอนนี้ กำลังถ่ายแต่ได้เลขเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นเหมือนแอดมินไหมคะสองสามชัดๆ ตัวใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านร่ำรวยรับทรัพย์ในปีใหม่นี้นะคะ เพิ่งถ่ายนะคะ แต่ว่าเห็นแล้วนะคะ เห็นแล้ว นี่นะคะท่านผู้ชมสองนะคะท่านผู้ชมมองเหมือนแอดมินไหมคะสองสาม ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้ นะคะ ขอบารมีหลวงปู่สวงเจ้าแม่ตะเคียนนะคะที่วัดไพรพัฒนาขอให้ทุกท่านร่ำรวยรับทรัพย์ กันอย่างล้นเหลือเป็นเศรษฐีทั้งปีนะคะ แอดมินเพิ่งมาถ่ายนะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะสองสามตัวใหญ่มากดำเมี่ยมเลยนะคะ ตัวใหญ่จริงๆแล้วสวยด้วยนะคะ เห็นไหม สองสาม สองนะคะสามหรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ ก็ช่วยกันดูนะคะ หากท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวเลขอะไรก็คอมเมนต์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยรับทรัพย์กันตลอดปีค่ะ
อ่าถ้ารูปมันเป็นเลขเจ็ด
นี่สองนี่สาม แต่ถ้ามองเป็นเจ็ดก็ได้นะคะเจ็ดสามสองสามนะคะเจ็ดสามสองสาม อันนี้สามนะคะสาม อันนี้เจ็ดก็ได้หรือสองสาม หากว่าท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะ แต่แอดมินมองตาแรกคือเป็นสองสามนะคะ แล้วก็ มองไปมองมาก็เหมือนเจ็ดเช่นกันนะคะ แต่เนี่ยสามนะคะ สวยมากสองห้าสามไหมเนี่ย ออกไปแล้วนะสองห้าสาม เดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายให้ทุกท่านดูนะคะ ในรอบๆบริเวณนะคะ จุดเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ หากท่านใดมีโชคมีลาภก็ขอให้เห็น ตัวเลขสามตัวสองตัวตรงๆนะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ แบ่งปันกันนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีทั้งปีนะคะ ในปีหกห้านี้นะคะ ขอบารมีหลวงปู่สวงนะคะ คุ้มครองทุกท่านให้พบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็เป็นชุดที่หลายๆท่านมีผู้โชคดีนะคะ ก็นำมาถวายนะคะ เห็นอะไร
เนี่ยห้าศูนย์เจ็ดหรือหกศูนย์เจ็ดนะ
ตรงไหน
หกศูนย์สองห้าศูนย์สอง ตรงนี้ไงเนี่ย เจ็ดตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่เลขห้านี่เลขศูนย์ นี่เลขสองหรือเลขเจ็ดเนี่ย สามตัว
ตอนนี้นะคะ ก็เห็นตัวแรกเลขแล้วนะคะ ก็จะเป็นเลขอะไรนะ
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
หรือไม่ก็หกศูนย์เจ็ด
หรือหกศูนย์เจ็ดนะคะ ท่านผู้ชมลองดูนะคะ ในสีขาวๆนะคะ มองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ
เนี่ย ตรงเนี้ย อ่านั่นเนี่ยเลขห้าชัดเลย ไม่ห้าก็หกเนี่ยเลขศูนย์นี่เลขเจ็ดหรือไม่เลขสอง ห้าศูนย์เจ็ดหรือหกศูนย์เจ็ดห้าศูนย์สองหกศูนย์สอง ตรงนี้
เดี๋ยวจอดให้ก็ดีนะคะ อันนี้นี่มันอยู่ข้างนี้ จอดตรงนี้ไม่จอด อ๋อจ้ะจ้ะ